เรื่องของตราสารหนี้นะคะหรือว่าหุ้นกู้ของจีนนะคะถ้าจำกันได้ย้อนกลับไป หนึ่งถึงสอง ปีก่อนนะคะเราเห็นบลจ.ไทยนะคะหรือแม้แต่ทางด้านของสถาบันการเงินไทยก็แนะนำค่ะให้ไปลงทุนในตราสารหนี้จีนนะคะเนื่องจากว่ามีผลตอบแทนที่สูงถึงสองหลักเลยด้วยซ้ำแต่วันนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือจุดจบหรือว่าอวสานของตลาดตราสารหนี้จีนไปเรียบร้อยค่ะเนื่องจากสร้างความเสียหายให้กับนักลงทุนอย่างหนักนะคะมีนักลงทุนสถาบันต่างประเทศบางเจ้าเนี่ยตัดสินใจถอนการลงทุนออกจากตราสารหนี้จีนเรียบร้อยแล้วนะคะโดยหากไปดูขนาดของตลาดตราสารหนี้จีนนะคะพบว่ามีมูลค่าสูงถึง สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเคยเป็นที่ต้องการนะคะของบรรดากองทุนยักษ์ใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นพิมโก้นะคะซึ่งเป็นกองทุนตราสารหนี้ยักษ์ใหญ่หรือว่า ยู บี เอส ก็ตามแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าตลาดนี้ล้มหายตายจากไปเรียบร้อยนะคะส่วนทางด้านของคนที่ขนเงินเข้ามาลงทุนก็ประสบกับภาวะขาดทุนแทบทุกคนเลยค่ะโดยหุ้นกู้อสังหาริมทรัพย์นะคะตอนนี้ถือว่าในจีนเนี่ยกลายเป็นจังบอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นหุ้นกู้ที่เคยทำกำไรได้อย่างงามในรอบทศวรรษที่ผ่านมาเลยค่ะทำให้เศรษฐกิจของจีนเติบโตได้อย่างมากเนื่องจากว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ก็มีการกู้แล้วก็การออกหุ้นกู้นี้ก็ทำให้ลงทุนเงินได้มหาศาลแล้วก็ส่งผลบวกนะคะต่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานี้ก่อนจะเผชิญกับปัญหาในท้ายที่สุดค่ะหากย้อนกลับไปนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หุ้นกู้จีนเริ่มออกสู่ตลาดนะคะซึ่งนักลงทุนสถาบันอย่าง Credit Suisse แล้วก็ทาง Goldman Sachs เองก็นำเงินลงทุนทั่วทั้งโลกเข้าไปลงทุนในหุ้นกู้จีนสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนอย่างดีและยากที่จะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ในเวลานั้นนะคะและในยุคที่หุ้นกู้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนติดลบหุ้นกู้จีนก็เลยกลายเป็นทางเลือกในการเพิ่มผลกำไรสำหรับการลงทุนในหุ้นกู้แม้แต่กองทุนเพื่อการเกษียณและกองทุนของบริษัทประกันที่ลงทุนระยะยาวมากๆก็เข้ามาลงทุนด้วยเช่นกันนะคะแอนดี้ชังค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ที่ปรึกษาการเงินของทาง Hermitage Capital นะคะเขาบอกว่าฮ่องกงเป็นเหมือนประตูที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักหุ้นกู้ผลตอบแทนสูงของจีนเรียกได้ว่าตอนนั้นเป็นยุคทองของการลงทุนในหุ้นกู้เลยค่ะก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่เพียงรายเดียวที่เคยผิดนัดชำระหนี้นั่นก็คือ Evergrande นะคะก่อนที่จะมีรายอื่นๆตามมาหลังจาก Evergrande ผิดนัดชำระหนี้ไปในเดือนธันวาคมปีที่แล้วล่าสุดค่ะการผิดนัดชำระหนี้หรือว่าการ default ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมูลค่าของตลาดหายไปรวมกันแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐกองทุนที่เน้นลงทุนหุ้นกู้จีนภายใต้ Fidelity International ขาดทุนไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ส่วนมูลค่าของสินทรัพย์กองทุนก็ค่อยๆลดลงนะคะสู่ระดับ เก้า ร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งจากช่วงพีคในกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่การบริหารภายใต้ Value Partner Group ก็ขาดทุนเช่นกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ่งที่ตอนนี้กองทุนกำลังเผชิญนะคะก็คือการแห่ถอนเงินจากลูกค้าที่ถือบอนด์หรือว่าถือตราสารหนี้ที่เป็นภาคเอกชนของจีนโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะหลังจากเผชิญกับภาวะขาดทุนอย่างหนักสินทรัพย์ของกองทุนอย่าง บี แฟม นะคะลดลงประมาณหนึ่งในสามในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเหลือเพียงแค่ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานนะคะว่าหนึ่งในกองทุนของ แอล แอนด์ อาร์ Capital ขาดทุนไป สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบ ห้า เดือนแรกของปีนี้ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะจริงๆแล้วภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนถือว่าเป็นสัดส่วนที่สำคัญต่อเศรษฐกิจจีนอย่างมากค่ะคิดเป็นสัดส่วนใน จี ดี พี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มเข้ามาคุมเข้มจนเกิดภาวะที่เราเห็นการสูญญากาศขึ้นนะคะเนื่องจากว่าทางภาครัฐเองก็น่าจะเริ่มเห็นสัญญาณฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะที่มีการกู้หรือว่าการเลเวอเรจสูงมากนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็มาควบคุมสัดส่วนการกู้ของบรรดาภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะทำให้ลิมิตนะคะหรือว่าเพดานในการกู้ยืมของบรรดาอสังหาริมทรัพย์อย่าง China Evergrande แล้วก็บริษัทอื่นๆเนี่ยนะคะเต็มเพดานดังนั้นเมื่อเขาต้องการที่จะนำเงินมาต่อยอดอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างไปแล้วหรือยังสร้างไม่เสร็จหรือยังไม่ได้เริ่มสร้างก็เลยเกิดการติดขัดและท้ายที่สุดนะคะก็เกิดปัญหาสภาพคล่องแล้วก็เกิดการ default หรือผิดนัดชำระหนี้อย่างที่เราเห็นในปลายปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะหากย้อนกลับไปในช่วงพีคของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะตอนนั้นเนี่ยเราเห็นลูกค้ากลุ่ม High Net Worth ค่ะทุ่มเงินลงทุนใส่หุ้นกู้ที่ให้ผลตอบแทนสูงของจีนแม้ว่าจะเป็นหุ้นกู้ที่เป็นจังนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นหุ้นกู้ที่มี Credit Rating เนี่ยต่ำกว่า Triple B บวกเนี่ยนะคะผลตอบแทนหุ้นกู้เหล่านี้กูอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ให้ผลตอบแทนประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นหุ้นกู้ที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นในบางจังหวะอีกด้วยซ้ำนะคะจนทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากราคาขายของหุ้นกู้เหล่านี้มีพรีเมียมด้วยนะคะจากความเนื้อหอมแล้วก็ผลตอบแทนที่ดึงดูดค่ะพรีเมียมเนี่ยสูงถึงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโดยทางด้านของนักลงทุนสถาบันนะคะบอกว่าเขาเคยบอกกับลูกค้านะคะว่าราคาที่ต้องจ่ายค่าพรีเมียมขนาดนี้เท่ากับคุณยอมเสียผลตอบแทนปีแรกไปเลยนะคะเพราะว่าพรีเมียม แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่ายกยอดผลตอบแทนไปให้กับค่าพรีเมียมเลยแต่ว่าลูกค้ากลุ่มนี้ก็ยังอยากจะถือหุ้นกู้อสังหาริมทรัพย์ของจีนอยู่ดีแม้ว่าต้องซื้อแพงแล้วก็ต้องจ่ายค่าผลตอบแทนไปจากพรีเมียมที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะในขณะที่ช่วงพีคนะคะในปี สองพันสิบห้า และปี ส องพันสิบหก นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมีการซื้อขายหุ้นกู้อสังหาริมทรัพย์สูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่ไหลเข้ามาในตลาดนี้มหาศาลเพื่อมาหาผลตอบแทนที่สูงท่ามกลางความเสี่ยงที่ตอนนั้นทุกคนเชื่อว่ารับได้นะคะ ในเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ เราเห็นผู้กำหนดนโยบายนะคะ ออกมาตรการ Zero Covid เข้ามา แล้วก็ควบคุมการเติบโตของเศรษฐกิจจีนจากมาตรการโควิดดังกล่าวนะคะ ทำให้การขยายตัวนั้นหยุดชะงักนะคะ เราไปเห็นการขายบ้านในจีนนะคะ ของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งร้อย อันดับแรกลดลงต่อเนื่อง สิบสอง เดือนทีเดียวนะคะ ขณะที่การผิดนัดชำระหนี้ก็ทำสถิติสูงสุดตั้งแต่ปีที่แล้ว และปีนี้ก็ยังมีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการ default ต่อเนื่องไปด้วย โดยเฉพาะจากบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ที่ผิดนัดชำระหนี้ไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลตอบแทนนะคะ ถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะพบนะคะว่าวานิชธนกิจรายหนึ่ง เปิดเผยว่าเขาเนี่ยเคยทำดีลลงทุนในหุ้นกู้ไปนะคะ ในช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่เป็นช่วงพีคเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ดีลต่อปีทีเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดเงียบเหงาลงอย่างมากจนแทบไม่เห็นเหมือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะ ปีนี้นะคะมีผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพียงรายเดียวเท่านั้นที่ออกขายหุ้นกู้ผลตอบแทนสูง ขณะที่มูลค่าของหุ้นกู้สกุลเงินต่างประเทศที่ออกขายในเอเชียก็ลดลงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขณะที่ในช่วงพีคเนี่ยเคยมีการออกขายหุ้นกู้จีนเนี่ยนะคะ ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์สูงถึง แปดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกว่าหายไปอย่างมากทีเดียวค่ะเจนนี่เชิงนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายหุ้นกู้เอเชียแปซิฟิกของ Alliance Bernstein ค่ะ บอกว่าเวลานี้ความเชื่อมั่นพังลงไปอย่างราบคาบแล้ว ทั้งในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์และตลาดทุน รัฐบาลมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเข้ามาฟื้นความเชื่อมั่นของทั้งอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปนะคะ วิกฤตครั้งใหม่ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งตอกย้ำความท้าทายของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีน หลังจากมีผู้ซื้อบ้านตัดสินใจไม่ผ่อนบ้าน เนื่องจากความกังวลใจว่าบ้านที่ตนเองผ่อนไปนั้นท้ายที่สุดอาจจะสร้างไม่เสร็จหรือไม่ได้สร้างและไม่ได้อยู่อาศัยจริงนะคะ ซึ่งนั่นก็ลุกลามไปยังความกังวลใจต่อภาคสถาบันการเงินด้วยค่ะ ซึ่งโครงการต่างๆนั้นไม่ใช่แค่ของ China Evergrande เท่านั้น แต่ว่ามีอีกหลายโครงการที่เผชิญกับภาวะเดียวกัน และไม่ใช่แค่บรรดาลูกค้าเท่านั้นนะคะ บรรดา vendor หรือซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ ที่มีการทำธุรกิจกับบรรดาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ก็เผชิญกับภาวะเดียวกันก็คือไม่อยากที่จะผ่อนชำระต่อไป เนื่องจากกังวลใจเกี่ยวกับว่า อสังหาริมทรัพย์ของจีนจะไปต่อได้อย่างยากลำบากนั่นเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จึงมีการประเมินว่าได้หมดแล้วสำหรับยุคทองของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นกู้ของจีนที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นถึงสองหลักในช่วงก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าสิ้นสุดยุคทองไปเรียบร้อยนะคะ คำถามก็คือจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในการลงทุนตลาดหุ้นกู้อสังหาริมทรัพย์จีนเชื่อนะคะ ว่าท้ายที่สุดทางด้านของจีนอสังหาริมทรัพย์เองหรือตลาดหุ้นกู้เองจะกลับมาได้ค่ะ แต่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ